สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ถือว่าเป็นช่วง เทศกาลปีใหม่ของคนไทยนะครับ ที่ผ่านมาวันที่1มกราก็เป็น วันปีใหม่เหมือนกันครับ แต่เป็นปีใหม่ของ สากลนะครับ แต่ตอนนี้ของไทยก็จะ เป็นการเฉลิมฉลองแล้วก็การ ทำบุญบรรพบุรุษ แล้วก็ส่งน้ำพระแล้วก็ สาดน้ำให้กัน เรียกว่าเป็นประเพณีและวัฒนธรรม ที่ทำกันมายาวนาน แล้วก็เราก็จะเห็นคนใส่เสื้อสัญลักษณ์ลายดอกนะครับ แล้วก็มีปะแป้งนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลา 2-3 ปีนี้มันเกิด วิกฤตการณ์ของ โรค โควิด ก็อาจจะ การเล่นน้ำหรือประเพณีที่จะส่งน้ำหรือสาดน้ำให้กันก็อาจจะลดลง แต่ก็ยังพอเห็นอยู่บ้าง เพราะมันเป็นรู้สึกว่าเราเป็นประเพณี ทุกๆวันที่ 13 หรือปีใหม่เนี่ยเราจะเอาละ เราจะเตรียมสาดน้ำเราจะเตรียมอะไรให้กันเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมและประเพณีในสิ่งที่แก้ไม่ได้ นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยที่ทั่วโลกก็รู้และใครก็อยากจะมา ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า ประเพณีกับวัฒนธรรมดีๆของเราถ้ามีแล้วใครก็เห็น ของเราเป็นเรื่องดีแล้วก็อยากให้เราอะ คิดแล้วก็รู้ไว้ว่ามันก็น่าอนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็ต่อยอดไปในทางที่ดีนะครับ หลายๆคนก็ถามผมว่าเอ๊ะคุณทองด้วง ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กับอะไร เราอยู่กับอดีตครับ เราอยู่กับอดีต อดีตที่เราเคยทำอะไรไว้ เราก็จะเช่นเราเคยสร้างคุณงามความดีไว้ อดีตเขาก็จะกลับย้อนกลับมาหาเรา เช่นว่าเราเคย ช่วยเหลือใครไว้ หรือเราเคยทำให้เขาจาก คนเกเรแล้วเป็นคนไม่เกเร วันนี้เขาอาจจะกลับมาหาเราด้วยความดีที่เราบอกและได้สร้างหรือแนะนำไว้นะเพราะฉะนั้นเราอยู่กับอดีตครับฉะนั้นไม่ว่าเราจะสร้างอะไรไว้ เราก็สร้างไว้แล้วเราก็กลับมาอยู่อดีต เช่นเราเคยขุดบ่อปลาไว้ แล้ววันนี้เรามา เลี้ยงปลาแล้วเอาไปขาย ก็แปลว่าเราสร้างจาก อดีตแล้ววันปัจจุบันคือเรารับผล นะครับ หรือว่า สิ่งต่างๆเราเคยปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ แล้ววันนี้มันก็กลับมาออกดอกออกผลให้เรา เราเก็บเอามากิน หรือเราเอามาแจกจ่าย มันก็คืออดีตสู่ปัจจุบันทำให้เรา มีอนาคตหรือบอกกล่าวกับคนต่างๆ หรือกับคนทั่วไปได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ <coughs> อยากจะบอกเลยครับว่า ฝ่าเราจะมารู้ว่า ดีไม่ดีเนี่ยเราต้องใช้สมาธิเราต้องใช้จิตที่แน่แน่วนะครับที่ตั้งมั่นว่าเราจะต้องทำความดีแล้วก็ทำความดีทำความดีตลอดไป นะครับไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือมนุษย์เราเนี่ยนะครับ ต้อง ช่วยเหลือคน แล้วก็ทำความดีแล้วก็เผื่อแผ่นะครับ ทำบุญแล้วก็อย่าลืมทำทานนะครับ ผมจะพูดเสมอนะครับว่าช่วยคนเป็นดีกว่าสร้างเจดีย์กลางน้ำ ผมเป็นคนศาสนาพุทธแต่เราก็อยากเห็นคนที่ยากไร้ ที่ด้อยโอกาสหรือขาดโอกาสถ้าช่วยกันได้แบ่งปันกันได้ ก็ขอให้ช่วยแบ่งปันนะครับนี่มันก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือสิ่งต่างๆที่เคยสั่งสอนเรามานะครับและการสุขสบาย สไตล์ทองด้วงก็อยากจะฝากไว้ผมเองนั้นไม่มีอะไร มีแต่องค์ความรู้ มีแต่ทัศนคติดีๆแล้วก็จะเผยแผ่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการให้แล้วครับสวัสดีครับ